ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันอีกแล้วกับวันที่ 18 กันยายน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันตอนนี้เขมรก็ยังเหิมเกริมอย่างต่อเนื่องส่งโดรนบุกค่ายทหารของเราในพื้นที่ภาคที่ 2 ส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 นั้นครับโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกลายเป็นว่ากำนันลีก็นำมวลชนเขมรถึงขั้นขี่รถบัสหลายต่อหลายคันครับเพื่อที่จะระดมมวลชน แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะยังไม่กล้าเข้าพื้นที่ได้แต่ระดมกันยืนอยู่นอกบริเวณแนวปะทะเมื่อวานนี้ ซึ่งหน่วยความมั่นคงของไทยเราก็พร้อมที่จะเข้าสลายม็อบเขมรครับเตรียมรถน้ำ10 คัน พร้อมกับ4กองร้อยเรียกได้ว่ายืนขึงเต็มแนวชายแดนเลย โดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานกันก่อนนะครับที่ตอนนี้อัปเดตปัจจุบันแบบเรียลไทม์ครับก็เป็นไปตามคาดชาวเขมรเริ่มระดมมวลชนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับทั้งบ้านหนองยาแก้วเอ่ยทั้งบ้านหนองจานเอ่ยก็มีการรวมตัวกันเนี่ยหลักหลายร้อยคน เท่าที่มีรายงานมาก็น่าจะประมาณ 100-200 คนเลยทีเดียว แต่ไม่มีการเข้ามาแต่อย่างใด รวมถึงยังมีทหารนอกเครื่องแบบครับแจกถุงมือให้กับชาวบ้านผู้หญิง ที่จะเตรียมพร้อมรื้อลวดหนามที่บ้านหนองยาแก้วด้วย เหมือนเขมรเนี่ยก็จะมีแผนใหม่นะครับใช้ผู้หญิงใช้เด็กใช้พระมาทำการรื้อลวดหนามแทนไม่ใช้ผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอเราทำไปแล้วภาพความรุนแรงมันไม่หนัก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงครับเราเองก็เหมือนจะต้องชั่งใจด้วยว่าเราจะทำหรือเปล่า มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าฮุนเซนใช้ประชาชนครับเป็นโล่มนุษย์ในการกั้นเขตแดนของไทยเรา ซึ่งก็ยังมีภาพล่าสุดออกมาครับเป็นทหารกัมพูชากับกำนันลีที่มีการเกณฑ์ชาวบ้านจากบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง และมีการระดมด้วยการใช้รถบัสทหารสีเขียวนะครับโดยก็มีภาพออกมา และจากรายงานในพื้นที่ว่ากำนันลีนั้นครับพก357ติดตัวมาด้วย ซึ่งก็มีลูกน้อง3คนที่อาจจะเป็นตัวสวมรอยในการเผชิญหน้าครั้งนี้ แล้วสื่อของเขมรครับก็ยังบอกว่าได้เสียงรถของไทยเนี่ยแล่นเข้ามาในพื้นที่บริเวณประจันหน้ากันด้วยทำให้ชาวเขมรเนี่ยก็เกิดความแตกตื่นครับต่างก็พากันเรียกร้องชวนกันมาออกรวมตัว พร้อมกับมีการถือไม้เนี่ยโอ้โหคนละไม้คนละมือเลย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรเองส่วนฝั่งไทยเราครับมีอัปเดตออกมาล่าสุดแบบแข็งกร้าวเลยนะผมเชื่อว่าเขมรถ้าเกิดได้ฟังคำของไทยเราได้ฟังการแถลงของไทยเราน่าจะตาค้างกันได้เลยเพราะล่าสุดนายกอนุทินครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เปิดทางให้กับกองทัพดำเนินการเต็มที่แบบไม่ต้องสนกัมพูชาฟ้องผู้นำโลกเลย และก็ย้ำว่าเราเป็นประเทศเนี่ยก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ครับความเคลื่อนไหวของไทยเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคงปักหลักเฝ้าระวังที่วัดหนองยาแก้วนะครับพร้อมที่จะเสริมกำลังจากพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มอีก4กองร้อยหรือว่าประมาณ340 คนจากจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมป้องกันเหตุซ้ำรอย ซึ่งกองทัพก็ยืนยันว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ในเขตแดนไทยเรา การกระทำของกัมพูชาถือว่าเป็นการบุกรุกและก็ก่อความไม่สงบจึงต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับโดยขั้นตอนต่อไปเราจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดที่น่าจับตาก็คือการมีส่วนร่วมของทหารกัมพูชาเองในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการห้ามปรามแต่ว่ากลับแสดงท่าทีสนับสนุนการกระทำของกัมพูชาเองซึ่งก็เป็นการสะท้อนถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาชายแดนอีกอย่างหนึ่งครับที่ฝั่งเราการันตียืนยันไปเลยว่าอุปกรณ์เราพร้อมกว่าเดิมโดยมีการจัดเตรียมรถน้ำจีโน่ครับที่ใช้ในการสลายชุมนุมเนี่ยทั้งหมด10คันซึ่งก็มีการบำรุงรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นระยะเรียบร้อยนะครับอยู่ระหว่างรอคำสั่งในการออกไปสนับสนุนภารกิจโดยรถน้ำจีโน่เนี่ยก็เป็นรถบรรทุกน้ำสีฟ้าครับสามารถบรรจุน้ำได้ 12,000 ลิตรซึ่งมีระยะฉีดสูงสุดนั้น65 เมตรและก็ปรับระดับการฉีดได้รอบคันรวมทั้งสามารถใส่สีน้ำเพื่อที่จะทำให้ผู้ถูกฉีดเนี่ยมีสีติดตามตัวและก็เสื้อผ้าเป็นที่สังเกตได้นอกจากนี้ครับยังติดตั้งเครื่องเสียงความถี่สูงเพื่อใช้สำหรับการปราบจราจรด้วยทางการส่งสัญญาณเตือนการส่งเสียงดังต่างๆซึ่งส่วนล้อยังเป็นล้อกันกระสุนด้วยรวมไปถึงมีกล้องวงจรปิดติดตั้งรอบคันเพื่อบันทึกเหตุการณ์ต่างๆรอบทิศทางสามารถใช้เป็นหลักฐานและก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้หากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นอันนี้ก็เป็นรถจีโน่ครับรถน้ำ10คันที่เราเตรียมมาไว้มาเป็นร้อยเนี่ยเราก็เอาอยู่ถ้าเกิดมีเป็น10คันแบบนี้อีกอย่างหนึ่งที่กองทัพภาคที่1นั้นเครื่องร้อนเครื่องติดนะครับเครื่องดีเซลถึงแม้ว่าจะมาช้าหน่อยเนี่ยแต่ก็มาได้สักทีนะครับตอกหน้าแรงถึงเขมรเลยว่าหยุดเล่นเป็นเด็กและก็เลิกหลบอยู่ข้างหลังชาวบ้านสักทีโดยก็แถลงชัดเจนนะครับว่าฝ่ายความมั่นคงไทยเราพร้อมที่จะยกระดับเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากมีการละเมิดจะจับกุมทันทีและก็จะนำเข้าดำเนินการคดีในฝั่งไทยและยืนยันว่าใช้ตำรวจในการปราบจราจรครับไม่ใช่ทหารเพราะทหารจะเป็นการสู้กับทหารเพียงอย่างเดียวเขมรอย่าหวังสร้างละครแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับภาคที่1มาแบบโหมดเดือดเลยก็บอกว่าเบื่อหน่ายกับการประชุม RBC ทุกครั้งไปที่ประชุมครั้งที่แล้วเนี่ย10 ชั่วโมงนะครับซึ่งเรื่องที่ประชุม10 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการปราบปรามสแกมเมอร์ในการประชุมเนี่ยประชุมตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มคือมันนานมากๆนะครับประชุมได้ขนาดนี้แล้วที่เราเบื่อหน่ายเนี่ยก็คือเขมรพอประชุมปั๊บมีคำตอบอย่างเดียวก็คือถามหน่วยเหนือก่อนเหมือนไม่ได้มีการเตรียมประชุมมานะครับก็เป็นการถามหน่วยเหนือถามหน่วยเหนือแล้วถามไปถามมา10 ชั่วโมงภาคที่1ก็เลยบอกว่าเบื่อหน่ายมากๆกับการประชุม RBC ฝั่งเขมรครับเล่นแง่ตลอดนะแล้วไม่มีการเอาผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจมาคุยซักทีและก็ยังบอกว่าหมดเวลาสำหรับเขมรแล้วนะครับโดยเฉพาะการนำทูต IOT ลุกล้ำอำนาจดินแดนของไทยเราในแนวเขตรั้วลวดหนามนั่นคืออธิปไตยของไทยเราไม่มีสิทธิ์เดินเข้ามาในพื้นที่ซึ่งก็ยังรวมถึงไล่พระเขมรครับออกไปศึกซะนี่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยที่มาปลุกระดมนำมวลชนมาก่อม็อบเหมือนมีจุดสังเกตใหญ่ๆเลยว่าเขมรนั้นเป็นพระที่ปลอมตัวมาเพื่อที่จะเอามาสร้างสถานการณ์และก็ได้ภาพในเวทีโลกฟ้องอย่างเดียวเลยนะครับผู้นำของกัมพูชาก็มีการฟ้องไม่สนหน้าไหนทั้งนั้นมีการฟ้อง UN ฟ้องจีนฟ้องสหรัฐโดยก็ยังมีอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาครับที่เพิ่งออกมาแถลงการโดยรอบนี้ยังคงเป็นพลโทมาลีโสเจตาที่ได้ออกมาแถลงการย้ำอีกครั้งที่2ก็มาแถลงการอีกเขาบอกว่า ไม่เคยส่งโดรนฝังทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเลยก็มีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาต่างๆที่ไทยกล่าวหาไปและก็บอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงทางกัมพูชาไม่ได้มีการบินโดรนไม่ได้มีการติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่และก็ยังคงยึดมั่นในสัญญาออตตาวาซึ่งกัมพูชาเป็นสมาชิกอย่างเต็มที่และยังไม่พอนะครับยังมีการกล่าวหาไทยอีกกับการแถลงของเขมรบอกว่าการที่ไทยพูดเท็จแบบนี้มันไม่เพียงแต่สร้างความตึงเครียดแต่ว่ายังบั่นทอนความไว้วางใจและก็ความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้เขมรบอกว่าขอเรียกร้องให้ไทยนั้นเคารพข้อตกลงหยุดยิงที่เจรจากันไว้และก็หลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือว่าข้อมูลที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเพื่อลดความตึงเครียดมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่มาเลโสเจตามาแล้วก็มาถี่มากนะครับฮุนเซนสงสัยอดไม่ไหวครับไม่มีมาลีตอบโต้ไม่มีมาลีสร้างข่าวเท็จเขมรรู้สึกว่าจะ drop ไปเลยกับเรื่องข่าวสารนะครับพอมาลีมาแล้วป้ายสีเราอีกแล้วแล้วป้ายสีแบบด้านๆด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดขยับมาที่ฝั่งกองทัพภาคที่2สิ่งที่มาลีโสเจตาพูดเนี่ยมันไม่จริงสักเรื่องเดียวครับเพราะกองทัพภาคที่2ของเราเองก็เพิ่งออกแถลงการมากับภาพรวมในพื้นที่4จังหวัดภาคอีสานนะครับทั้งศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีโดยจุดหลักและก็เป็นสิ่งที่เขมรเหิมเกริมมากๆก็คือตรวจพบความเคลื่อนไหวกัมพูชากับการบินโดรนบริเวณพื้นที่ค่ายวีรวัฒน์โยธิน5ลำก็เป็นค่ายอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ไม่ไกลจากแนวชายแดนเท่าไหร่อันนี้เรียกว่าเหิมเกริมแล้วนะครับที่บินเข้ามาถึงค่ายทหารเลยซึ่งก็ไม่รู้จุดประสงค์ด้วยว่ามีการบินมาทำไมแล้วไม่ใช่เพียงแค่ค่ายทหารเท่านั้นนะครับยังมีบริเวณภูมะเขือกับปราสาทพระวิหารอีก4ลำปราสาทตาควายอีก7ลำครับพื้นที่ช่องจอมอีก4ลำซึ่งปัจจุบันนั้นกองกำลังทั้งไทยและก็เขมรก็ยังคงวางแนวตามที่มั่นเดิมส่วนเราเองก็ติดตามความเคลื่อนไหวเขมรอย่างต่อเนื่องและก็พร้อมปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์เลยตอนนี้แม่ทัพภาคที่2ก็บอกว่าไม่ได้ห่วงภาค2เท่าไหร่เพราะเหมือนเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับเปิดมามันก็โป้งป้างกันได้เลยแต่เป็นห่วงในส่วนของภาคที่1มากกว่าที่ฮุนเซนกองทัพเขมรยังมีการใช้โล่มนุษย์ยังใช้ชาวบ้านเนี่ยมาเป็นตัวแปรมาเป็นการนำอยู่มันก็เลยทำให้เราใช้กำลังตอบโต้ได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่ภาคที่2ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งมาในโซนภาคตะวันออกกันบ้างนะครับสื่อเขมรตอนนี้มีการรายงานออกมานะว่าไทยเราในจังหวัดตราดนั้นก็ได้เพิ่มกำลังและก็กระจายกำลังการประชิดหน้าด่านชายแดนโดยมีการติดตั้งปืนใหญ่รถถังและทหารราบเข้าประจำการร่วมด้วยอันนี้เป็นทางฝั่งเขมรที่มีรายงานมาซึ่งฮุนมาเน็ตนายกของเขมรและก็ลูกชายของฮุนเซนนั้นก็ถึงกับยื่นจดหมายถึง UN เลยครับบอกว่าไทยเรามีแผนที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่กัมพูชาเพิ่มอีก17จุดตั้งแต่จังหวัดโพธิสัตว์ไปจนถึงจังหวัดเกาะกงก็เป็นโซนจังหวัดตราดของเราแต่ว่า17จุดนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนของไทยเราและก็มันเป็นพื้นที่พิพาทจะมาใช้งานแบบนี้ไม่ได้นะครับคือพื้นที่พิพาทกันมันเป็น เส้นระหว่างน้ำเงินกับแดงนะครับเส้นแดงเนี่ยเป็นแผนที่ของเขมร1ต่อ2แสนส่วนเส้นน้ำเงินเป็นแผนที่ของไทยเราที่ยึดไว้ส่วนใหญ่เขาก็ยึด1ต่อ50,000ทั่วโลกเขาใช้กันแบบนี้นะครับแต่ว่า1ต่อ2แสนนั้นเขมรก็ใช้กับเราเพียงแค่ชาติเดียวนะส่วนกับเวียดนามเนี่ยเขมรใช้1ต่อ50,000ซึ่งทั้งสองเส้นนี้ครับมันจะมีจุดพิพาทกันอยู่ก็คือจุดกึ่งกลางที่เป็นพื้นที่พิพาทแต่ว่าส่วนใหญ่รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยจะไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างหมู่บ้านการสร้างคาสิโนการสร้างพื้นที่ชุมชนโดยเขาเองก็ฉลาดนะเอาพื้นที่ชุมชนเนี่ยมาเป็นที่ตั้งแล้วกลายเป็นจะยากแบบบ้านหนองจานเนี่ยแหละครับพอเราจะไล่เนี่ยมันไล่ไม่ได้อนาคตถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้อาจจะเสียไปเลยก็ได้กับดินแดนของไทยเราซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเยอะมากเกือบ200ไร่ตอนนี้คาดว่ามีการยึดคืนมาแล้ว100กว่าไร่ก็คือ 50% ที่เหลือก็ต้องไล่ออกจากหมู่บ้านให้หมดนะครับกับพื้นที่ของไทยเราบริเวณบ้านหนองจานกองทัพภาคที่1ซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องครับแต่ตอนนี้เบื้องบนของไทยเรารัฐบาลเนี่ยมีการสั่งการออกมาแล้วว่าต้องใช้กฎหมายของไทยอย่างเต็มที่แล้วทางกระทรวงกลาโหมเองครับก็ได้ออกมาบอกว่าการที่ชาวเขมรบุกรุกแล้วตำรวจไทยเนี่ยใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางใครทำรุนแรงกว่ากันเพราะว่าเขมรมีการวางทุ่นระเบิดทำทหารนายบาดเจ็บแบบสาหัสด้วยซึ่งเรื่องนี้เราได้คุยกับกลาโหมของกัมพูชาแล้วนะครับว่าถึงแม้เส้นเขตแดนจะไม่ชัดเนี่ยแต่ว่าสื่อทุกสำนักนั้นทราบว่ามันมีเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้โดยทั้งสองเส้นก็ต้องรอประชุม JBC แต่ว่าใต้เส้นแดงมาหรือว่าเลยเส้นแดงมามันเป็นเขตแดนของไทยเราซึ่งบ้านหนองจางบ้านหนองยายแก้วมันเป็นเขตแดนของไทยเราโดยก็ยื่นคำขาดไปนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายเขมรไม่มาดูแลไม่มากำกับมวลชนของตัวเองนั้นฝ่ายไทยก็ต้องข้ามขั้นตอนไปและปราบจลาจลแบบทันท่วงทีอย่างที่เราปราบไปก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตติดตามความคืบหน้ากันได้วันนี้ถามว่ามีความสุ่มเสี่ยงไหมก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงแต่ว่าเขมรเหมือนจะยังไม่กล้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนไปเมื่อวานนี้เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะวันนี้ก็เลยดูจากวัดระยะห่างพอสมควรเลยแต่ว่าระดมกันมาเยอะคาดว่าจะมีการปักหลักอยู่ที่นั่นด้วยซึ่งรออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ในชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ពួកយើងហើយយើងនៅខាងក្រៅសិននេះឆ្លើយទៅលើ
ក៏បានសុំឆ្នាំលោកគ្រូផងស្អែកទៅមិញនឹងចង់បែកកងក
Idol
អាស្រ័យទៅមិញអាស្រ័យទៅមិញ មួយហើយជាមួយអញ អូទៅឡើងឈើធំបុកបុក
បាទថ្ងៃនេះទិដ្ឋភាពនៅភូមិព្រៃច័ន្ទឃុំអូប៊ីជន់ស្រុកអូរជ្រៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យថ្ងៃទី18បងប្អូនយើងមកច្រើនថ្ងៃនេះបន្ទាប់ពីប៉ះទង្គិចគ្នារវាងទ័ពសៀមហើយប្រជាជនសាមញ្ញនេះមកច្រើន យើងមកច្រើនណាស់បងប្អូន។
មកណាបានទេអា។